ได้แล้วครับ โอ้โห เต็มปาก โอ้โห สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกของน้ำบานออนไลน์ทีวีทุกๆท่านนะครับ สวัสดีไปจนถึงพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่มีใจรักในการตกปลาทุกๆคนเลย สวัสดีไปจนถึงน้าๆสายทุกๆสายเลยไม่เป็นการหาปลาด้วยการหว่านแหการยิงปลา การตกปลา การใส่ข่าย การประมงนะครับต่างๆนะครับ สวัสดีครั้งครับ วันนี้พบกันครับ เจอกันในหมายบ่อลุงแดงนะครับ มาเก็บตกกันทักทายกันช่วงเย็นอีกแล้วนะครับ เดี๋ยว มารับชมไปพร้อมๆกันนะครับ ว่าวันนี้นะครับผมจะเจอปลาจัมโบ้ไหมนะครับ มาช่วงบ่ายนะครับ กว่าจะได้มาประมาณถึงประมาณสักเกือบเที่ยงครับ กว่าจะจัดเตรียม กางเก้าอี้ กว่าจะประกอบชุดสายใหม่อะไรใหม่ก็ จะได้ตกก็ประมาณเที่ยงนะครับ ก็ประมาณเที่ยงได้ลงเบ็ด แล้วก็งมอยู่พักหนึ่งนะครับ พอดีน้ำมันยุบลงนะครับ น้ำมันยุบลง เราก็ไม่รู้ว่าระดับน้ำตั้งแต่ตอนแรกที่ตกนั้นมันอยู่ตรงไหนนะครับ ก็งมพักหนึ่งแล้วก็ งมการใช้เหยื่อพักหนึ่งเลยนะครับมาเหมือนตั้งต้นใหม่เลยนะครับ ก็ เดี๋ยวมารับชมกันนะครับ พูดมากเดี๋ยวจะหาว่าพูดพร่ำทำเพลงไม่ให้ได้รับชมสักทีนะครับ โอเค เดี๋ยวไปรับชมกันนะครับ ไปรับชมกันว่า วันนี้นะครับ ผมจะได้จัมโบ้ไหมนะครับ ตามหาจัมโบ้กัน โอเคครับ มาเก็บตกเพื่อตามหาจัมโบ้กัน โอเคครับ รับชมไปพร้อมๆกันเลยครับ
ชุดใหม่นี่ ผมบอกซื้อชุดใหม่ก็ซื้อชุดใหม่
อืม
ไม่เปิดเรื่องเขา
ได้
โอ้ยมีซื้ออยู่แล้ว
ผมไม่เก็บได้อะ
เอาเหรอ
ที่บ่อลิ้นวัว ที่ผมหัก มันหักแค่เนี้ยแล้วมันทิ้ง
เออเนี่ยเมื่อก่อนผมก็ชอบเลย
ไปตอนเช้าวันรุ่งขึ้นไง ไปเจออ้าวใครทิ้งไว้เนี่ย
ผมบอกโอ้หางหักแล้วใช้ไม่ได้แล้ว
หางอะไรมันหักป่นหมดเลยนะ
โอ้เมื่อก่อนก็มีเสียบตามท่อนไม้มีที่
ตัวบอดี้ทุ่นยังอยู่บอกอ้าวเสร็จเรา
อะไรก็งอกน้ำมาเหมือนขึ้นสายเลย
อืม อืม ไม่โดนได้ยังไงวะ โอ้โห
แค่ทำง่าย
ไม่โดนได้ไงวะ
ตัวมันไม่เจอ
อื้อหือ
เออเหมือนกัน
ง่ายขนนกจับปีกนะ แล้ว ถึงแต่
โอ้
เป็นครึ่งหนึ่งคนเป๊ะ
ด้วยจำได้เลย เสาอากาศ เสาอากาศ
ไปรถเนี่ยนะ
เออ
อืม
เสาอากาศมีเสาอากาศวิทยุอ่ะ เอออาจารย์อยากได้ขนาดไหนอาจารย์ไล่ในนั้นเลย
ไล่
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ใช่
แต่ก็มีเบอร์อะมาตอบเลยเบอร์แค่ไหน
เบอร์ไหนเบอร์ไหน
อาจารย์ไปใช้
กุ้งขาวกุ้งดี ขาว
ผมไปสวนพระพอดีแล้วป่าก็โค้งมาหาเก็บแล้ว
โอ้โห จัมโบ้
ไปแล้ว
ได้แล้วครับโอ้โห
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เต็มปาก โอ้โห
อ้าวนึกว่าหลุด
ไม่หลุดครับ โอ้ โห โอ้กล้องสั่นกล้องสั่น โอเคครับเจอแล้วครับ มาได้เอาช่วงเย็นนี่เอง เฮ้ย โอ้ คิดว่าจะไม่มีตัวให้ได้รับชมแล้วครับ โอ้ เอา มาชมกัน เก็บตกครับ อึ๊บ อ้าวมาแล้ว โอ้โห นี่เลยครับ ตัวที่ตามหา โอ้ ใหญ่จริงๆครับ จัมโบ้เลยโอ้โห สับปุ๊บน็อกเลยครับ โอ้ เอาดูอีกครั้งหนึ่งครับมาได้ตอนเย็นนะครับช่วงเย็น กับวันที่เก็บตกบ่อลุงแดงครับ นี่ จัมโบ้เลยครับ โลกว่าแล้วครับตัวนี้ บาเอฟครับบาเอฟหมานครับ ยังมีมาอีกตัวหนึ่งตอน ส่งท้าย โอ้โหปัก โอเค นี่ ของป่องเลย ครับเป็นไงบ้างครับน้าๆก็ ปลาที่ได้ไปนะครับ ก็ ที่มีคลิปให้ได้รับชมนะครับจัมโบ้นะครับตามหาตั้งแต่ช่วงบ่ายๆนะครับ งมกว่าจะเจอนะคิดว่าจะไม่ได้เจอ แล้วก็คิดว่าจะกลับบ้านมือเปล่าซะด้วยนะครับโหถือว่าโชคดีมากเลยครับ ได้จัมโบ้ก็ไซส์เกือบโลครึ่งแล้วครับนะครับนิลใหญ่เลยตัวนี้นะครับ สับปุ๊บไม่มัวพูดพร่ำทำเพลงไม่ให้มันได้มีโอกาสที่จะได้สัมผัสตัวกับตัวลงไปนะครับเพราะเจอคัน ไผ่ข้อดำของกินนารีนะครับ คันนี้แข็งนะครับ แข็งเลยนะครับ สับปักไม่มีโอกาสที่จะ ได้กลับตัวนะครับ สวนตามคันขึ้นมาเลยก็ตักขึ้นมา โอ้ยคิดว่าจะไม่ได้ตัวซะแล้วนะครับ ก็ถือว่ายังหมานอยู่นะครับ ยังพอได้ตัวกับการตามหาจัมโบ้ในบ่อลุงแดงนะครับ ก็ เดี๋ยวมารับชมกันนะครับ รับชมผลงาน ในกระชังเลยดีกว่านะครับ เมื่อสักครู่นี้ดูคลิป ไหลไล่มาแล้วนะครับ มารับชมผลงานในกระชังเลยนะครับ ว่าตัวใหญ่ขนาดไหน เดี๋ยวเราจะได้กลับบ้านกัน โอเคครับ มารับชมกันครับ นี่ครับ จัมโบ้ตัวใหญ่เลย นะครับ ตัวใหญ่นะครับไซส์จัมโบ้ นี่ ตามจนเจอครับนะนี่ครับ ตัวใหญ่เลยครับ ไซส์จัมโบ้ครับ โอเคครับ โอเคครับนานะเป็นไงบ้างครับผลงานในวันนี้นะครับ ก็ยัง ถือว่าได้ตัวแล้วก็ได้จัมโบ้ตามหาจนเจอนะครับ ตามหาจนได้ตัวนะครับ มาได้ช่วงเย็นๆนะครับ ก็เดี๋ยวจะต้องขอตัว นะครับ ขออนุญาตเก็บของต่างๆนะครับ เก็บแล้วก็จะรีบกลับบ้านแล้วนะครับ เย็นละนะครับ เย็นมากละ อย่างไรแล้วนะครับ นานาที่เข้ามาร่วมรับชมนะครับ อย่างไรแล้วก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับน้ำบานออนไลน์ทีวีด้วยนะครับ ท่านใดที่ยังสงสัยในขั้นตอนการเลี้ยงไส้เดือนก็ยังสามารถเข้าไปร่วมรับชมนะครับ คลิปวิดีโอการเลี้ยงไส้เดือนและก็การอัปเดตไส้เดือนของผมได้นะครับ สามารถเข้าไปร่วมรับชมได้นะครับ มีประโยชน์นะครับ มีไส้เดือนแล้วเราไม่ต้องซื้อนะครับ ถึงเวลาตกแล้วก็เอาไส้เดือนของเรามาตกนะครับ ประหยัดเงินเราไปได้อีกนะครับ อย่างไรก็ลองเข้าไปร่วมรับชมนะครับ ผมจะแปะลิงก์นะครับ ไว้ตรงนี้เลยนะครับ ด้านบนนี้สามารถเข้าไปร่วมรับชมได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวต้องขอตัวขอลานะทุกท่านแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับน้าบานออนไลน์ทีวีต้องขออนุญาตลานะทุกท่านไปเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสนุกกับการตกปลาครับ